สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ดิฉันนางสาวตรีชฎากุลจิ รหัสนิสิต 651031528 เป็นนิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเส้นทางอาชีพ นั่นก็คือคุณครูสอนพิเศษค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตให้แขกรับเชิญของเรานะคะ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชลิตาสุมาลีค่ะ หรือว่าครูมิมี่นะคะ ก็ปัจจุบันก็ศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือจบไปก็จะไปเป็นครูภาษาอังกฤษค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างเรียนก็หามีช่องทางรายได้เสริมค่ะ ก็คือการสอนพิเศษวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้กำลังสอนพิเศษอยู่ใช่ไหมคะถือว่าคงจะยุ่งมากแต่ว่าก็จัดการเวลาได้ดีแน่เลย แล้วตอนนี้ในการสอนพิเศษครูมิมี่ต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นที่จะสอนนะคะ ก็ต้องเตรียมเนื้อหาการสอนค่ะ หาแบบฝึกหัดมาทบทวนความรู้ให้นักเรียนค่ะ
อืมค่ะ ก็เป็นคุณครูที่เตรียมข้อมูลมีความรับผิดชอบนะคะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะแล้วคุณครูมิมี่เนี่ยคิดว่าทำอย่างไรประสบความสำเร็จในงานนี้คะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องมาจากความชอบความรักในอาชีพนี้ก่อนค่ะ ก็คือถ้าเรามีความตั้งใจหรือว่า
อือฮึ
passion มากพอแล้วเนี่ยค่ะ จะทำให้การทำงานของเราค่ะ มันประสบความสำเร็จค่ะ ก็คือเราต้องการที่จะมอบความรู้ให้กับนักเรียน ต้องการที่จะให้นักเรียนนะคะ เขาเข้าใจในเนื้อหาค่ะ แล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปปรับใช้ได้ค่ะ
อาถือว่าเป็นคุณครูที่ทุ่มเทเพื่อลูกศิษย์จริงๆเลยนะคะตอนนี้อนาคตของชาติของเราก็ได้อยู่ที่มือคุณมิมี่แล้วนะคะค่ะแล้วคำถามถัดไปนะคะคุณครูอยากทราบว่าคุณครูมิมี่เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างกับอาชีพเสริมใช่ไหมคะที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แบบมีสิ่งที่รักหรือว่าชอบหรือว่าไม่ชอบตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็มีทั้งสองด้านเลยค่ะ ด้านที่ชอบของอาชีพนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วค่ะ เหมือนมันเป็นการเตรียมตัวอนาคตจะไปเป็นครูภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
อืม
การเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษก็เป็นหนึ่งในการเตรียมตัวค่ะ ก็ระหว่างเรียนเราก็เหมือนกับได้ทบทวนความรู้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการหารายได้เสริมค่ะ
อืม
ส่วนด้านที่คิดว่า มันไม่ได้ไม่ชอบนะคะ แต่ก็บางครั้งในการทำงานก็มีความเหนื่อยบ้างค่ะ ใช่ เพราะว่าทั้งเรียนด้วยแล้วก็แบบทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ก็สามารถปรับตัวได้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าทุกงานเนี่ยก็มีทั้งความเหนื่อยแล้วก็สิ่งที่เรารักนะคะแต่ก็ยังทำให้เราอยู่กับสิ่งนี้ได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณครูมิมี่ต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปอีกเป็นเดือนหรือเป็นปีคิดว่าจะยังชอบงานนี้อยู่ไหมคะ
สำหรับตอนนี้นะคะคิดว่ายังชอบอยู่ค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะจัดสรรเวลาได้ค่ะแต่ในอนาคตก็ต้องรอดูอีกค่ะ
โอเคค่ะในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้รับฟังแนวทางเส้นทางอาชีพที่คุณครูมิมี่ทำอยู่นะคะประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
ก็เริ่มสอนก็ประมาณตอนนี้อยู่ปีสี่ค่ะก็เริ่มสอนก็มีตั้งแต่ปีสองค่ะ ประมาณสามปีแล้วค่ะ
ถือว่า โอ้เป็นเวลาที่นานเหมือนกันนะคะที่สั่งสมประสบการณ์มาก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่ได้มาสัมภาษณ์คุณครูมิมี่ในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะก็ได้รับประสบการณ์แนวทางอาชีพนะคะในการเป็นติวเตอร์สอนพิเศษนะคะก็ในวันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณคุณครูมิมี่มากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะคะก็คุณครูมิมี่เองก็เป็น
ยินดี
แบบอย่างที่ดีของลูกศิษย์และก็ยังเป็นคุณครูที่ทุ่มเทเพื่อศิษย์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ